การเมืองดี สังคมดี สุจริต โปร่งใส ในรายการ การเมืองสีขาว กับดิฉัน อัญชลีวงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ฟังที่เราอยากนำมาพูดคุยคือเรื่องของความยากจนข้ามรุ่น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางอาจารย์ปานเทพเนี่ยนะคะก็ได้เคยพูดให้สัมภาษณ์กับทางคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปนะคะซึ่งก็อยู่ในส่วนหนึ่งของสมุดปกขาวที่ทางคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยเขาก็ได้มีการทำเอาไว้นะคะทีนี้เองทางอาจารย์ปานเทพคะขออนุญาตถามถึงรายละเอียดเชิงลึกนิดนึงว่า
ครับ
ความยากจนข้ามรุ่นที่ว่านี้ค่ะมันมันคืออะไรแล้วมันมันส่งผลต่อรุ่นสู่รุ่นยังไงบ้างคะ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับเอ่อคณะกรรมการที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยนะครับคณะคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเรื่องความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาเนี่ย เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ เพราะว่ามันก็ตรงกับภารกิจของคณะกรรมาธิการของเรานะครับ
ค่ะ
คือเรื่องการแก้ไขปัญหาความ ยากจนข้ามรุ่นเนี่ย เราให้ความสำคัญในสามประเด็นด้วยกันนะครับ คือประเด็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามเลย เขากำหนดไว้เป็นหมุดหมายที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เป็นหมุดหมายหนึ่งเลยนะครับ ในแผนนี้คือหมุดหมายที่เก้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแผนนี้ก็ประกาศใช้แล้ว อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สองก็คือว่า เรื่องนี้เนื่องจากเป็นเรื่องที่ความมีความสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านสภาพัฒน์เองเนี่ยก็จะพยายามที่จะลดปัญหาเรื่องความยากจนข้ามรุ่นเนี่ย
ค่ะ
ให้เสร็จสิ้นลงภายในสิ้นสุดแผน แผนแผนที่สิบสามเนี่ยนะครับ คือปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยพยายามจะลดให้ได้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายสำคัญมากทีเดียว
ค่ะ
ประเทศไทยเรามี ครอบครัวที่ติดกับกับปัญหานี้เนี่ยอยู่มากทีเดียวนะครับ มากถึงเกือบ หกแสน ครอบครัว ก็ถือเยอะนะฮะ หกแสน
ค่ะ
ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวที่มีเด็ก และเยาวชนนะครับ ที่ติดอยู่กับปัญหาตรงนี้ที่เรียกว่าปัญหา ครัวเรือนยากจนข้ามรุ่นนะครับ และที่เป็นห่วงมากๆก็คือว่า
ค่ะ
จำนวนครัวเรือนยากจนข้ามรุ่นเนี่ย ตอนนี้มันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จากผล จากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยที่คาดว่าจะนำไปสู่
ค่ะ
การถดถอยของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจยาวนานทีเดียว อันจะ
ค่ะ
ทำให้โอกาสที่จะหลุดพ้นจากเรื่องความยากจนข้ามรุ่นเนี่ยก็ ก็ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในแผนนี้ให้ให้ความสำคัญมากทีเดียวนะครับมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จะเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อถ้าพูดถึงอย่างที่คุณอัญชลีถามเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อวิธีวิเคราะห์ลักษณะความยากจนข้ามรุ่นเนี่ยมันมีสาเหตุที่สำคัญอยู่อะไรบ้างนะครับมันทำไมเราเรียกอย่างนี้
ค่ะ
ก็มีสาเหตุสำคัญอยู่ประมาณ สามสี่ ประการด้วยกัน
ค่ะ
นะครับก็คืออันที่หนึ่งคือเอ่อก็เป็นครอบครัวที่ยากจนเอาไว้อย่างนั้นนะครับหัวหน้าครอบครัวก็ยากจนส่วนใหญ่ก็ไม่มีเงินออมครับเมื่อจะมีเงินออมได้ไงครับเงินที่จะใช้จ่ายก็ยังไม่มีเลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ไม่มีเงินออมหนึ่งไม่มีเงินออมสองการศึกษาต่ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลักษณะการพึ่งพิงสูงพึ่งพิงสูงนี่คุณสิริหมายความว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดในครอบครัวนะทั้งเด็กเยาวชน
ค่ะ
นะครับทั้งผู้ใหญ่นะครับที่มีจำนวนสูงขึ้นเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบหมดเลยนะครับในจากพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความเงินออมเนี่ยปรากฏว่าร้อยละเจ็ดสิบสามจุดสี่เนี่ยไม่มีเงินออมเลยนะครับก็ก็ลำบากเพราะนั้นที่จะใช้ก็เงินในการต่างๆเนี่ยดำรงชีพก็ลำบากอันที่สองคือเอ่ออันนี้เหลื่อมล้ำเลยนะครับขัดสนทางด้านการศึกษาเนี่ย
ค่ะ อืม อาค่ะ
เด็กที่อยู่ในวัย หกถึงสิบสี่ ปีเนี่ยไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ
ค่ะ
เรามีการศึกษาภาคบังคับเก้าปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กประมาณร้อยละสิบเจ็ดจุดสองนี่หลุดเลยครับหลุดออกจากระบบตัวนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าครอบครัวนี้เนื่องจากครอบครัวยากจนก็ไม่สามารถที่จะแบกภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาได้นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เราก็ยังพบว่าที่ยากจนก็คือหัวหน้าครัวเรือนเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยคือเออคือยากจนนะฮะยากจนข้ามรุ่นเลยมีการศึกษาที่เรียกว่าของเขาก็คงศึกษาระดับน้อยนะครับ
ค่ะ
ระดับแค่ประถมหรือต่ำกว่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยอัตราความพึ่งพิงของเด็กและและผู้สูงอายุใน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 ครอบครัวเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องพึ่งพิงผู้ใหญ่เนี่ยนะครับสูงถึงร้อยละเก้าสิบนะครับนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัดส่วนของของเด็กที่อยู่ในวัย หกถึงสิบสี่ ปีเนี่ยนะครับที่อยู่ในในครอบครัวเนี่ยมีมากถึงร้อยละยี่สิบสามนะครับอาชีพของหัวหน้าครัวเรือนเนี่ยสภาสภาสภาพัฒน์เขาก็จะมีตัวเลขเขาเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาชีพของหัวหน้าครัวเรือนส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพทางด้านการเกษตรนะครับ
อืม
ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นปัญหาเรียกว่าเป็นปัญหาข้ามรุ่นคือลักษณะง่ายๆคืออย่างนี้คุณอัญชลีครับหัวหน้าครอบครัวเนี่ยยากจน
ค่ะ อืม ค่ะ
การศึกษาต่ำไม่มีเงินออมนะครับเพราะนั้นก็ส่งผลในข้ามรุ่นทันทีเลยเด็กและเยาวชนต่างๆเนี่ยก็ขาดโอกาสทางด้านการเข้าถึงการศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขาดโอกาสเลยเมื่อขาดโอกาสอย่างนี้เนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเขาเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปสู่ตลาดแรงงานทั้งที่ขาดทักษะ ในความรู้ที่จำเป็นต่อการ
อืม
ประกอบอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตของเด็ก
ค่ะ
ยากจนข้ามรุ่นเนี่ย ก็ทำให้เด็ก เหล่านี้ต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานที่ทักษะต่ำนะครับ หรือ
อืม ค่ะ
แรงงาน กึ่งทักษะเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ โยงใย มากทีเดียวอย่างที่คุณอัญชลีว่าก็โยงใยเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับความเหลื่อมล้ำความประพฤติไม่ชอบอะไรต่ออะไรมันโยงใยไปหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมประมาณนี้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เองเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ทางอาจารย์ปานเทพได้พูดมาว่า อ่า หนึ่งในปัจจัยที่มันส่งผลเลยคือความเหลื่อมล้ำ แล้วก็รวมถึงการคอร์รัปชัน ทีนี้เองอยากจะพูดไปถึงในอดีตนิดนึงค่ะท่านคะ ในฐานะที่ท่านเองก็เคยเป็นอดีต
ครับ
อ่า ประธานปปชเนี่ย
ครับ
คอร์รัปชันเนี่ยค่ะ มัน มันมีส่วนยังไงบ้างที่ไปทำให้เกิดความยากจน หรือว่ามันไปตัดวงจรตรงไหนบ้างคะ ที่มันทำให้เกิด อ่า ผลเสียต่อสังคมอะค่ะท่าน
ใช่ครับเอ่อคอร์รัปชันเนี่ยนะครับมันมันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกัน
อืมค่ะ
นะครับของการที่จะไปใช้บริการจากภาครัฐเนี่ยต่างๆเนี่ยมันเกิดความเหลื่อมล้ำเลยนะครับ
ค่ะ
เกิดการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็คล้ายๆว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็ให้บริการต่างๆเนี่ยโดยไม่เท่าเทียมกันนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือไม่เท่าเทียมกันคือต้องต้องมี สินน้ำใจสินอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้ถือเป็นการคอร์รัปชันหมดนะครับ
ค่ะ
ที่จะได้อันนี้นะครับจริงๆในขณะนี้เนี่ย เป็นนโยบายของภาครัฐเลยนะครับที่บอกว่าภาครัฐเนี่ยจะต้องให้บริการโดยที่ไม่ต้องมีสินน้ำใจนะครับของตอบแทนจากการให้บริการของรัฐหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
no no gift policy เนี่ยนะครับจะต้องต้องไม่มีนะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่เยอะทีเดียวเพราะนั้นเห็นว่าถ้าใครไม่ได้รับความ
Policy ค่ะ
สะดวกทางด้านนี้นะครับ หมายความว่าจะจะต้องการความสะดวกเนี่ยก็ต้องเสียค่าบริการต่างๆที่จะได้ ความสะดวกหรือที่เรียกว่า fast track ต่างๆเนี่ยครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาอันนี้คือเป็นปัญหาทุจริตของเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับอันนี้เป็นประการที่หนึ่งส่วนประการที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ประชาชนที่เข้าไปรับบริการต่างๆเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของการศึกษาเนี่ยการศึกษาต่างๆนี่ก็มีปัญหานะครับเมื่อมีการศึกษามีปัญหาเนี่ยต่างๆเนี่ยก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการที่จะเข้าไปรับบริการของรัฐต่างๆต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดความเหลื่อมล้ำตรงตรงตรงนี้เนี่ยการการศึกษาก็ก็ก็น้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ถูกเอารัดเอาเปรียบ
อืม
ต่างๆมากมากมากทีเดียวนะครับเพราะนั้นเรื่องเรื่องเหล่านี้มันทำให้ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันบ้านเราเนี่ย มีมากที่สุดเลยนอกจากนั้นก็คือเรื่องการเห็นแก่ตัวนะครับการแย่งผลประโยชน์ต่างๆนะครับเกิดขึ้นมากมายเลย
อืม ค่ะ
ทางราชการก็พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับต่างๆเนี่ยแต่ก็ดูว่ายังยังมีปัญหาอยู่มากทีเดียวหลักสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการทุจริตของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังมีมากอยู่เหลือเกินเพราะนั้นเนี่ยจึงพยายามที่จะให้
ค่ะ
ภาคส่วนประชาชนต่างๆเนี่ยนะครับตอนสมัยที่ผมอยู่เนี่ยก็พยายามที่จะให้ให้มาเป็นแค่ให้มาเป็นหูเป็นตานะครับ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปร่วมกันในการที่จะต่อต้านการการทุจริตต่างๆทุกรูปแบบนะครับโดยรัฐเนี่ยจะต้องพยายามเอื้อสิ่งต่างๆที่ให้ประชาชนเข้าถึงอย่างเช่นเรื่องข้อมูลข่าวสาร ต่างๆที่ประชาชนต้องการนะครับข้อมูลเรื่องของงบประมาณใช้ยังไงนะครับการจัดซื้อจัดจ้างอะไรอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ต่างๆเนี่ยก็ต้องให้ให้บริการทางด้านนี้อย่างมากทีเดียว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือประชาชนเนี่ยสามารถจะร้องเรียน
ค่ะ
ต่างๆได้นะครับเมื่อเห็นว่ามันไม่ไม่ชอบมาพากลนะครับต่างๆก็ร้องเรียนได้โดยที่จะต้องได้รับความคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
คุ้มครองนะครับในการแจ้งเบาะแสต่างๆก็ต้องได้รับความคุ้มครองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราพยายามที่จะให้เกิดความรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นธรรมโปร่งใส
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างๆนะฮะเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องด้วยกันที่ทำให้การทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ยนะครับ เออมีมากขึ้นเมื่อมีมากขึ้นเสร็จเนี่ยก็เกิดความแย่งชิงกันนะครับ
อืม ค่ะ
ประชาชนที่ด้อยโอกาสต่างๆก็ไม่ได้รับบริการของรัฐนะครับก็เกิดความเหลื่อมล้ำความยากจนต่างๆมากมายเลยนะครับซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความยากจนที่มันมันข้ามรุ่นนะครับมันข้ามรุ่นจากรุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยไปยังรุ่นลูกแล้วมันก็จะข้ามไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ตัดวงจรตรงนั้นเพราะนั้นจึงเป็นหมุดหมายที่สำคัญของแผนที่สิบสามบอกว่าต้องตัดออกไปให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพยายามให้มันมีแนวโน้มที่จะลดลงให้มากที่สุดให้
ค่ะ
ให้เขามีโอกาสที่จะเลื่อนเลื่อนฐานะฮะคุณอัญชลีฮะเลื่อนฐานะจากครอบครัวยากจนข้ามรุ่นเนี่ยให้หลุดพ้นจากวงจรตรงนี้ให้ให้ได้มากที่สุดนะครับถึงสำคัญที่คือเรื่องการต้องให้การศึกษาครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ต้องให้การศึกษากับเด็กและเยาวชนพวกนี้เนี่ย ให้ได้รับการศึกษาให้มากมากที่สุดนะครับต่างๆเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะต้องออกไป
ค่ะ
ทำมาหากินต่างๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการศึกษาภาคบังคับ ต่างๆเนี่ยเขาควรจะต้องได้รัฐจะต้องให้บริการทางด้านนี้นะครับต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลด โอกาสที่เขาจะเอ่อไม่ได้รับการศึกษาแล้วก็โดน บีบคั้นต่างๆมากมายเลยนะครับก็ตามศักยภาพของเขา
อืม
การศึกษาภาคบังคับต้องให้เขานะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเขามีศักยภาพสูงขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้การศึกษาในระดับต้นระดับปลายสูงขึ้นตามศักยภาพของเขานะครับต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างเนี่ยครับต้องดูแลตั้งแต่ปฐมวัยเลยนะครับมาจนถึงเด็กโตขึ้นทั้งหมดเนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับครับ
ค่ะ อืม อา ค่ะ ค่ะ อาจารย์ปานเทพคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ เอ่อ หลายๆครอบครัวที่ประสบพบเจอกับความยากจนมาหลายๆปีเนี่ย ได้ ได้หยุดนะคะ หรือว่าได้หยุดในวงจรเหล่านี้ ได้ เอาง่ายๆว่าถ้าเราพูดกันตามภาษาชาวบ้านคือได้ลืมตาอ้าปาก ได้ ได้เจอสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ทีนี้เองอย่างประเด็นที่ทางอาจารย์พูดมาเนี่ยคือเรื่องของ
ครับ
เอ่อ การศึกษา การศึกษาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะสามารถช่วยเอ่อ
ครับ
ในการจัดการปัญหาตรงนี้ได้ แต่อาจารย์ปานเทพคะ
ครับ
ย่อมอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็น่าจะเคยเห็นกันดีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตในสถานศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เองเนี่ยเป็นปัญหามากน้อยไหมคะ
ครับ
เพราะว่ามันก็อาจสามารถที่จะไปส่งผลทำให้บางทีเด็กที่ดีเรียนเก่งไม่ได้รับโอกาส แต่ว่าไป ไป อาจจะไปแพ้ภัยในเรื่องของการที่มีเรื่องของการอายัดเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ยังไงบ้างคะตรงนี้ถ้าอยากสะท้อนค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็อันนี้ก็ต้องต้นเลยนะฮะเรื่องเรื่องตอนตั้งแต่ต้นเลยการการทุจริตมันก็มีเยอะไปหมดนะฮะการทุจริตกันด้านในวงการศึกษาต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ก็มีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาส การเสมอภาคในการที่จะเข้าไปรับการศึกษาต่างๆนี่ก็ก็ไม่ไม่เท่าเทียมกันจะต้องเสียเงินอะไรต่ออะไรไปเจี้ยใช่ไหมที่ที่พูดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับซึ่งทางการก็พยายามที่จะแก้ไขตรงตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ไม่หมดไปไปทีเดียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะต้อง
ค่ะ
เรื่องการศึกษาเนี่ยจะต้องแก้ไขเยอะนะครับการศึกษาต้องแก้ไขเยอะเลยรวมทั้งผู้ผู้ผู้บริหารการศึกษาด้วยนะครับก็ต้องเป็นบุคคลที่มีคุณคุณธรรมอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีมีความเสียสละต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางทีผู้บริหารการศึกษาต่างๆนะครับต่างๆเนี่ยก็เป็นซะเองนะครับต่างๆก็ทำให้
อืม ค่ะ
ทำให้เด็กและเยาวชนนะครับได้ได้รับความบีบคั้นทางด้านสังคมต่างๆมาครับทางด้านปปชเองฮะคุณอัญชลีพูดตรงนี้ก็ดีแล้วคุณนะก็ทำโครงการอันหนึ่งเรียกว่าการป้องกันการทุจริตศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือจัดโครงการขึ้นมาเพื่อจะมีการอบรม นะครับในทุกระดับเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับเด็กเล็กเด็กโตเด็ก อุดมศึกษานะครับต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตก็มีหลักสูตรเลยนะครับ
ค่ะ
เอาหลักสูตรเนี่ยเข้าไปอยู่ในในในสารการศึกษาเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นหลักสูตรพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องต้องศึกษาเรื่องนี้นะครับต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งปรากฏว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางด้านของคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็อนุมัติ ให้ทุก ส่วนนะครับโดยเฉพาะกระทรวงศึกษานี้รับเรื่องนี้ไป ดำเนินการในระดับของ ตั้งแต่ประถมศึกษาอุดมศึกษานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านอาชีวะอาชีวะก็สำคัญนะฮะอาชีวะ
อืม
ด้วยนะครับต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ดำเนินการอยู่ก็ได้รับได้รับผลดีนะครับต่างๆเนี่ยตอนแรกก็จะมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าทางด้านสถานการศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรมีอะไรของเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีหลักสูตรตัวนี้เข้าเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ไปไปเบียดหลักสูตรอันอื่นของเขาเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยตอนนี้ก็ก็ได้รับการยอมรับมากแล้วนะครับก็มีผลของการดำเนินการต่างๆดีนะครับแล้วก็มีการประเมินผลอย่างเด็กพวกนี้เนี่ยพอจบจากการศึกษาไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาออกไปปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยเขาจะตามไป
อืม
ดูว่าไอ้บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยรับเด็กพวกนี้เข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ก็ผลก็ดีก็ตอบตอบกลับมาดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการศึกษาถือถือว่าเป็นหลักเป็นสำคัญนะครับก็เรียกเรื่องจึงเป็นหลักสูตรเลยหลักสูตรเขาเขาเรียกหลักสูตรต้านการทุจริต
อืม
ศึกษา
ค่ะ
ครับต่างครับครับอันนี้ก็ดำเนินการอยู่ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นหมุดหมายที่ดีที่ทาง อ่า ปปช.เองเนี่ยก็ได้มีไว้เพื่อให้กับสถานศึกษา ให้กับเด็กๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เยาวชนเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจ
ครับ
แล้วก็
ครับ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงในการที่ อ่า เป็นคนดีมีสุจริตใช่ไหมคะ ก็
ใช่ครับ
ต้อง อ่า ละเว้นนะในส่วนของการทำไม่ดีอย่างการทุจริตอะไรเงี้ยให้กับเยาวชนเพื่อที่เขาจะโตไปเนี่ยเป็น เป็นบุคลากรของ
ใช่ครับต้อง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 ให้ความรู้เขาปลูกปลูกฝังนะครับปลูกฝังปลูกจิตสำนึกกันตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชนแล้วเขามีเป้าหมายนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีจิตสำนึกเนี่ยลดปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันลงไปเท่าไหร่ตั้งแต่เรื่องการการทุจริตของของเด็กเองเรื่องการ
อืม
ไม่ซื่อตรงลอกการบ้านอะไรอะไรพวกนี้เขาก็สอนหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่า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 เป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งโครงการอีกอันหนึ่งคุณอัญชลีคงจำได้เป็นโครงการที่ผมชอบชอบมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็จะน้อยลงไปหน่อยแต่ผมก็พยายามที่จะอภิปรายว่าปปชน่าจะดูโครงการนี้กลับมาก็คือโครงการที่เรียกว่าโครงการโตไปไม่โกงอะฮะโตไปไม่โกง
ค่ะ อืม ค่ะ
โตไปไม่ไม่โกงนะครับบางคนก็บอกว่ามันโกงสิมันถึงมันถึงโตโตก็ยังโกงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรตรงนี้เป็นหลักสูตรที่สำคัญนะครับครับผมครับผม
อืม ค่ะ ก็เราต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ มีโอกาสก็คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ที่ ที่จะช่วยสนับสนุนรวมถึงครูบาอาจารย์โรงเรียนเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่เป็นแหล่งบ่มเพาะเลยแหละ
ครับ
ให้กับเด็กๆทุกคนได้มีจิตสำนึกที่ดีในการที่จะ อ่า ออกมาในสังคมแล้วเนี่ย เป็น เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ของประเทศชาติด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
อา อาจารย์ปานเทพคะ อย่าง อ่า อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย ความยากจนข้ามรุ่น เราก็คุยกันมาในมิติต่างๆ เรื่องสำคัญคือเรื่องของการศึกษาเอง ทีนี้คุณผู้ฟังที่ ที่กำลังฟังอยู่เนี่ย เขาอาจจะกำลังตั้งคำถามว่า แล้วอย่างนี้ถ้าเราอยากจะแก้ไขเรื่องนี้อะค่ะ อาจารย์ว่าเราทำได้ยังไงบ้างไหมคะ ถ้า ถ้าเบื้องต้นเลย เอาแบบเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่า ให้เขาพอที่จะเริ่มออกมาจากวงจรที่มันคือความยากจนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับครับเอ่อขอขอบคุณครับเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าพยายามที่จะให้ให้เด็กพวกพวกนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ได้รับการศึกษา
ค่ะ
ที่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 เขาควรจะได้รับนะครับพัฒนาศักยภาพของเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเป็นเป้าหมายของทางด้านสภาพัฒน์เลยที่บอกว่าตั้งแต่ประถมศึกษาเลยนะครับต่างๆนี่ก็ต้องต้องให้ให้ความรู้ต่างๆนะฮะให้ให้เขาได้รับการศึกษาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงร้อยละห้าสิบนั่นก็บอกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างเรื่องเด็กที่อยู่ในวัยวัยวัยเอ่อประถมเนี่ยนะครับวัยประถมต่างๆเนี่ยจะต้องได้รับการศึกษาในพื้นฐานในร้อยละหกสิบอันนี้เขาเขามีหมดนะครับ
ค่ะ
มีอยู่หมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องให้เด็กหลังจากที่ได้รับการศึกษาอะไรพอสมควรแล้วก็ต้องได้รับความคุ้มครองด้วยนะครับ
ค่ะ
คุ้มครองตามกฎหมายอย่างกฎหมายสมมุติว่าต้องออกไปประกอบอาชีพบางทีเขาก็ต้องไปประกอบอาชีพนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานต่างๆต้องได้รับแรงงานขั้นต่ำนะครับต่างๆในขณะเดียวเดียวกันเนี่ยก็ต้องได้รับการฝึก อบรมต่างๆประกอบไปไปด้วยทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะเด็กพวกนี้บางทีเขาก็ต้องออกไปทำมาหากินคือคือหมายความว่า on the job training อ่ะคือได้รับ การศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ประกอบ อาชีพ ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมๆกันตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ที่สำคัญนะครับต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งทางด้านสภาพัฒน์เขาก็ถือว่าเป็นเป็นหมุดหมายที่สำคัญเลยนะครับ
อืม
พยายามที่จะเอาตรงนี้เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเรื่องเรื่องนี้นะครับอย่างเรื่องเรื่องของการที่จะให้โอกาสกับ คนแรงงานที่เขาไม่สามารถจะไปอบรมอะไรต่างๆได้นะครับจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ค่ะ
ของสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ในในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ทำ โครงการที่เรียกว่าโครงการพระดาบสได้ได้ยินไหมฮะท่านคุณอัญชลีคงคงเคยได้ยินนะครับ
ค่ะ
ก็เอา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 คนที่ยากไร้ยากจนต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนะครับต่างๆเนี่ยมาฝึกอบรม ต่างๆนะฮะในเรื่องอาชีพทางด้านทางด้านงานช่างงานอะไรต่างๆก็ฝึกอบรมเลยนะพวกนี้ก็ได้รับ เข้ามาฝึกอบรม เรื่องการประกอบอาชีพต่างๆก็ไม่ไม่ไม่ต้องเสียอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีโครงการของของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับที่โรงเรียนจิตรลดาก็มีการฝึกอาชีพ
อืม
ต่างๆมากมายเลย
ค่ะ
เป็นอาชีพทางด้านโภชนาการอาชีพทางด้านอย่างอื่นด้วยนะครับต่างๆเนี่ยก็รวมไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณชีถามว่าจะทำยังไงในเบื้องต้นก็คือให้โอกาสนะครับ
ค่ะ
ให้โอกาสกับเด็กพวกนี้นะที่สามารถที่จะ เอ่อเขาเขาก็ต้องทำงานด้วยนะครับก็ให้โอกาสเขานะครับสถานประกอบการต่างๆเนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขาแล้วก็จะต้องคล้ายๆว่า จะต้องให้เขาอยู่ในระบบ ของของแรงงานสัมพันธ์ที่ดีนะครับให้ค่าแรงเขาที่ที่ที่พอสมควรได้รับความ
ค่ะ
ดูแลต่างๆนะครับต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ได้รับความคุ้มครองเอาไว้อย่างนั้นนะตามกฎหมายแรงงานต่างๆมากมายขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องไม่ทิ้งเลยก็คือเรื่องการศึกษาเนี่ย
อืม
เราต้องให้เขารับการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาภาคบังคับนี่เขาต้องได้นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเขามีศักยภาพมากขึ้นเนี่ยก็การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญเราก็คาดนะคาดว่าเอ่อสิ่งต่างๆพวกนี้เมื่อมันเป็นอยู่ในแผนพัฒนาประเทศแล้วเนี่ยโอกาสต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็คงต้องทำหลายๆอย่างครับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็ปปช.ก็ต้องดำเนินการอย่างอย่างเต็มที่โครงการ
ค่ะ ค่ะ
ทุจริตศึกษานะครับต่างๆแล้วก็โครงการที่ วัด เรื่องของการทุจริตของภาครัฐต่างๆอันนี้ก็ต้องต้องทำอยู่ ไอ ที เอ เคยได้ยินใช่ไหมฮะ ไอที
ค่ะ
เอ ครับผมก็หลายๆเรื่องครับผมประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่ายที่ต้องช่วยกันเนี่ยนะคะ พี่น้องประชาชนเองนะคะ
ครับ
หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปปช.หรือว่าสถานศึกษาต่างๆเองเนี่ยที่วันนี้เราก็ได้นำเสนอถึง ข้อเสนอแนะในบางอย่างที่ทางอาจารย์ปานเทพเนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์ออกมา แล้วก็ได้นำเสนอว่า หนึ่งสิ่งที่เป็นปัญหาเลยคือการที่เราจะแก้ปัญหาความยากจนข้ามรุ่นได้คือเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานจริงๆนะคะ
ครับสำคัญครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้เนี่ยถือได้ว่าเราได้รู้แล้วว่าความยากจนเนี่ยบางทีเอ่อมันมันแก้ไขได้นะคะ มันแก้ไขได้ แต่ว่าความตั้งใจหนึ่งสิ่งที่ตอนนี้เองเนี่ยทางภาครัฐก็กำลังเอาจริงเอาจัง แล้วก็มีแผนหลายๆแผนที่เอ่อที่กำลังจะทำอยู่นะคะ แล้วก็รวมถึงพวกเราเองเนี่ยในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ อาจารย์ปานเทพก็ ก็ถือว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ติดตามอาจารย์ปานเทพเองเนี่ยก็เป็นอีกแรงกำลังสำคัญหนึ่งเหมือนกันที่ที่พยายามจะผลักดันในส่วนของ
ครับ ครับ
นโยบายต่างๆ หรือว่าการหารือต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ให้ทางภาครัฐเนี่ยได้ได้ได้เอาจริงเอาจังในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะว่าเมื่อเราตื่นรู้นะคะในเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ยเราจะสามารถไปตัดวงจรสิ่งที่ไม่ดีในทุกๆแขนงได้ทั้งหมดนะคะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะทางด้านของสวปานเทพกล้าณรงค์ราญนะคะรองประธานคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาเดี๋ยวในโอกาสหน้าถ้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราจะ นำอาจารย์ปานเทพเนี่ยมาพูดคุยในเรื่องที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณชลีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของความยากจนข้ามรุ่นนั้นเนี่ย เราต้องช่วยกันด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทางอาจารย์ปานเทพได้พูดว่าเราต้องแก้ไขมันด้วยการ เราต้องแก้ไขมันด้วยการศึกษานะคะการศึกษาในที่นี้นั่นเองเนี่ยไม่ว่าจะแขนงไหนหรืออะไรเองก็ตามก็สามารถทำให้ความยากจนนี้หมดไปได้นะคะแต่บางคนอาจจะตั้งคำถามได้ว่าแล้วการศึกษาในทุกวันนี้เนี่ยสามารถให้คนเข้าถึงได้หรือไม่ นั่นก็คือว่าเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเข้าไปอีกซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่มันจะโยงใยไปถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้การทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องเล็กต่อไปนะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนพึงต้องอ่าตื่นรู้แล้วก็ให้ความสำคัญนะหน่วยงานต่างๆที่อาจจะได้รับฟังในวันนี้หรือว่าใครก็ตามที่ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลย ว่าเราอยากจะหยุดวงจรความยากจนเหล่านี้ให้มันข้ามรุ่นต่อไปไหมนะคะอยากให้มันหยุดที่รุ่นนี้รุ่นเราหรือว่าอยากจะให้มันส่งไปต่อรุ่นหลานของเราหรือรุ่นลูกของเราอีกหรือไม่อย่างไรก็ต้องเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องร่วมมือกันนะคะแล้วก็ อย่างที่ดีที่สุดคือน้องๆในตอนนี้ใครที่มีโอกาสเรียนแล้วเนี่ยขอให้ตั้งใจเรียนนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะก็ให้เต็มที่กับการเรียนให้สมกับที่เราได้มีโอกาสที่ได้เรียนแล้วนะคะแล้วก็ตักตวงความรู้ อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะเรียนเก่งหรือไม่ไม่สำคัญแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยอยากให้น้องๆได้รู้ไว้ว่าการเป็นคนดีนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่สามารถทำให้สังคมเราเนี่ยมันยกระดับได้ไปในทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังค่ะที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะสัปดาห์หน้านั้นเราจะคุยเรื่องของอะไรเดี๋ยวติดตามกันได้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะอัญชลีวงศ์สัมปันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ